นี่ ยามมื้อแลงไปไปกิน อ้วนมาอ้วนมาบ่ว่าดอก <laughs> บ่อ้วนย่านแต่เฮาว่าเด้ เฮ้ยนี่คือผมปกหนาติสิเถอะนี่ฮะ เอากินกิน กินนมไปกิน อันอย่างชมวิวแทงได้กินหยังลูกหือ อ้วนมาอ้วนมาเร็วอ้วนมามามาพี่เร็ว แทงบอกหลากินหยังกินไปทั่วเลยลูกหือ ขาคอเด้น่ะ หือ หือ บักขาวไอ้ขาวไอ้ขาวเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้วนน่ะห้องใส่เขาไปไปกินอ้วนอ้วนมากินอ้วนเลยอ้วนมา มา มากินบ่มีคนว่ามึงดอก เด่นเอา เล่นกับไปเล่นกับแทงไงเล่นกับแทงนะไป เนี่ยแทงที่เฮ็ดใส่เขาไหมลูก เขาอยากเล่นน้ำบักหลาน่ะ หาหมองนั่งก่อนเราบ่มีเก้าอี้นั่งเนาะเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ ไป ไปเพื่ออ้วนมาอ้วนเร็วๆมีผู้ใดวางดอกมา มาอ้วนมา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  อ้วนอ้วนอ้วนมานี่เร็ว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 อ้วนเร็วเร็วมาพี่ เขาเอื้อนซื่อนี่ก็ ขนตกตาที่สิอยู่มึงนะเฮ็ดขึ้นแนงผู้หายตื่นต้นเหม็น <laughs> คนน่ะอีแข็งมาแล้วแข็งมากินนมแข็ง กินนมบ่มึงอ่ะ ไปไปกินเพิ่นให้ถ้วยไป กินน้ำเขาเออเอา อ้วนมึงเป็นหยังอ้วนมันอ้วนปวดฉี่บ่คือบ่มาไปไปกินไป เราหาเก้าอี้มานั่งก่อน นึง เอาม่วงเพิ่นเป็นดอกที่ดีม่วงสามฤดูโอ้ยเป็นเป็นหน่วยเหรอเห็นบ่นี่ติดหน่วยเหรอ เอาแทงอย่าค้างเดี๋ยวเขาลูก เออ <laughs> ขาวนี่ก็มักไปจูจีกับมันเด้สัว ไป ไปอ้วนไปไปขี่ม้าบ่อ้วนหึ เดี๋ยวเก้าอี้เลยไปนั่งกันปวดขา เมียมขี่นกมาใส่เต็มเก้าอี้แถะไปไปไปกินนมไป ไปบ่นั่งบ่ได้ดอกเก้าอี้ ได้ขี่นกเลย นี่ของเอ้ยแพ้แล้วปลูกก่อนแล้วเป็นหน่วยเต็ม นี่ยังบวม อยากหาบังดูไปขาวไปไปไปกินไปมีคนว่าหรอกไป ไปไปไปกินเถอะอีแข็งกินแล้วไป นี่ชีวิตยามแล้งหมูเหรียญอีหมูเหรียญอีปอบมีปลาขาวหกอ้วน อ้วนไปใส่แล้ว รู้สึกว่าอีโตใหญ่กว่าเก่าดิอีปอบได้เกี่ยวมาตัวดีหน่อยผู้ดีหน่อยมามือแรกไหม จังสี่ละอันก็ยืงสี่ละอีปอบนะ บูมไปหาแนวใส่น้ำให้มันอยู่ อ้วนมาแม่อ้วน โอ้ยคือแอบหนารักค่ะนั่งขางต้นบักเขียแม่อ้วนแม่สัว ก็หนาอันหนา <laughs> นี่แหละแกล้งเขา อืมแกล้งเขานี่แหละอืมเอาเอาขาบคอกันแล้วเอา แกล้งแกล้งมูอีปอบ อีนี่เฒ่ากว่าเขาแล้วเท่าได หกปีแล้วนี่ ซุมนี่ท่านพ่อเดือนเนาะประมาณเดือนสองเดือนมั้งนี่ อืมเอาเดินเอา ปล่อยขีบยาวลงขีบยาวกัน อืม มันก็อยากถ่ายอยากถ่ายรูปเดี๋ยวแป๊บนึงถ่ายรูป ปอบกับของเพื่อนนี่เออเอา เอาเข้าไป เออ <laughs> กับหมู่เขานี่ เดี๋ยวนี้อ้วนทัก แต่ก็สู้หมาน้อยบ่ได้ยี่ดี ดิ บ่เห็นมึงเอาออกมาจากหลังบ้านแล้วกูเห็นมึงเคาะโปกโปกอยู่มือที่มึงเอาอิฐบล็อกมาได้หลายเออเอาหินอ่อนมาได้หลายน่ะ บรรยากาศบ้านจะเป็นประมาณนี้แหละนี่ เล่นแล้วก็สิมีหมาใหญ่ นี่ ก็แข็งแล้วก็อันนี้ท้องแทง แต่ว่าสนใจไผดอกมาเล่นซื้อมาเฝ้าแม่ ย่านหมาตัวอื่นใกล้แม่ <laughs> นอนมันหยอกกันติลูกหึ หลานนอนมันหยอกกันติหึ หมูหมาน่ะล่ะหยอกกันเนาะ เนาะ <laughs> เบิ่งมันลูก เบิ่งมันแม่บ่ได้เอาเก้าอี้มา แม่บ่ได้เก้าอี้มา เนี่ย พากันไปดีอยู่ป่าเห็นบอกบูมมาเหมือนพากันไปดีอยู่ป่า <laughs> พาไปดีอยู่ป่าผักเอ้ยแพ้พุ่นน่ะ บูมก็ออกมาแล้วจากหลังบ้านบูมกูจำได้อยู่ ฮะ จากบ่รู้ บูม